ครับ เดี๋ยวรับก่อนครับ ไม่ไม่ไม่ เรียบร้อยนะครับอ่าขอยืนภาพคู่ก่อนอ่ากดน้ำอ่ะกดน้ำกดน้ำครับ จะบอกครับอ่าเราจะได้ภาพบ่าวสาวกดน้ำนะครับ อ่า อุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษนะครับ เจ้าที่เจ้าทางแต่บ้านที่เรือนที่ที่บ้านแล้วก็ที่สโมสรแห่งนี้นะครับ ขอให้ท่านโมทนาขอให้ท่านสงเคราะห์ให้งานวันนี้สำเร็จเรียบร้อยลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับขอให้มีความสุขชีวิตสมรสตลอดไปครับ อ่าค้างไว้ยิ้มไม่กล้อง จะบ่าวมันไงหน้ายิ้มกล้อง ตั้งจะสูงมือ ยกทั้งพานที่มาอธิษฐานก่อนนะครับ ขอตั้งจิตนะครับบุญกุศลทำบุญนี้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรค้างไว้ ถ่ายติดป้ายสโมสรด้วย
เชิญครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เชิญเจ้าบ่าวครับ เชิญเจ้าบ่าวครับคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวครับ อ่าญาติเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวครับน้องกระแตครับเชิญที่เวทีครับ เชิญญาติเจ้าบ่าวที่เวทีครับ เชิญครับ เจ้าบ่าวครับเชิญครับมารับครับ อ่าอันนี้คือพานไหว้นะครับเจ้าบ่าวเป็นผู้ถือครับเอาช่างภาพถ่ายครับช่างภาพ อ่าต่อไปพานแหวนครับพานแหวนฝ่ายเจ้าสาวนะฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับฝ่ายเจ้าบ่าวอ่ะเบาๆสาวๆครับ แล้วก็พาน สินสอดครับ อ่าแล้วที่ถือ
ไปครับต่อจ้าอ่าอ่าต่อด้วยครับ เก้าอย่าง เก้าอย่าง อ่าได้ครับ อ่าของคู่นะครับอ่าลงเปี้ยงมารับรวย ครับ กล้วย กล้วย
ช่วงนี้ยินดีต้อนรับหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศความมันกับขบวนแห่ขันหมาก ช่วงนี้จัดขบวนช่วงนี้ตั้งขบวนกันหน่อยครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายเพื่อนสนิทและมิตรสหายทุกท่านครับ วันนี้หนุ่มหล่อสาวสวยชูมือให้ดูหน่อยเถิดนะ มางานแต่งทีต้องเต็มที่ครับพี่น้องฮะ วัยรุ่นสายตื่นยาวไป วันนี้นำทัพความมันความบันเทิงนะครับโดยทีมงานจิ๊บคาออดิโอครับ มีงานแห่ครั้งคราวใดเรียกใช้ทีมงานเราได้ครับ บรรยากาศสดๆนะครับผม กับงานมงคลสมรสครับ ขันหมากมาแล้วจ้า คอยใครเล่านะ ยาวไปยาวไป รอบนี้เติมพลังงานเสิร์ฟเครื่องดื่มเพื่อนข้างๆด้วยนะครับผมแต่งงานกับน้องยกใจยกใจครับไปมองข้าม เดี๋ยวตายไปยกมาบ้านไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยนะรถแห่จิตพาออดิโอมาแล้วจ้า น้องต้องการคนหล่อ รูปร่างอย่างนี้จะดีทอง น้องมาแต่งวัยรุ่นไหนยังโสดขอเสียงหน่อยแล้ว
เอาลงรถครับลงรถครับครับขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็จะขอแปลงร่างมาเป็นฝ่ายเจ้าสาวนะครับ ก็ขอสวัสดีครับเศรษฐีครับสวัสดีครับท่านเศรษฐีเข้าไปใกล้ๆครับ อ่า ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับตอนนี้ ขบวนขันหมากเศรษฐีของสาวแรกครับก็ได้แห่ขันหมากมาถึงหน้าบ้านเจ้าสาวแล้ว ขอถามท่านเศรษฐีครับวันนี้ฤกษ์งามยามดี ท่านเศรษฐี ยกขบวนมาใหญ่โตยาวเหยียดเลยมาจากไหนครับท่าน มาจากกำแพงเพชรนะครับท่านนำอะไรมาบ้างครับ นำอะไรมาบ้างครับ นำอะไรมาบ้างครับ นำเงินนำทองนำทองนำเตยนำเขยมาฝากนำขันหมากมาให้ ท่านเศรษฐีครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านของเจ้าสาวตอนนี้หนูน้อยคนนี้ครับ แต่งตัวสวยงามถือพานเรียกว่าพานเชิญ ตัดมาสวยงามปราณีตเพื่อเป็นการให้เกียรติฝ่ายเจ้าบ่าวน้องก็จะพูดเชิญขันหมากนะครับพูดเลยลูก ขันหมากครับ อ่า น้องก็พูดว่าเชิญขันหมากเข้าบ้านค่ะ เราก็เชิญแล้วท่านเศรษฐีก็ทำยังไงครับ ทำยังไงครับท่านเศรษฐีครับ อ้าว ตามธรรมเนียม อ่า รับในลูก สี่ซองท่านเศรษฐี น้องก็ขอสี่ซอง
เดินมา เดินมาตั้งแต่กำแพงเพชร ก็ไปตามเนี่ยลูก ไม่ใหญ่ค่ะ ตอนมันมีมาน้อย
มากต้องตอบมาก
ขอตำเรือก่อนได้ไหมคะลูก
ก็ได้
ก็ได้ค่ะ
อาบน้ำเลย
ก่อนนะคะ
อ่าแล้วไปพักก่อนนะลูกขอบคุณครับโอ้ย อ่าท่านเศรษฐีครับน้องๆเขาแห่มาเหนื่อยนะครับให้น้องๆ
ของเราของจริงค่ะเก้านิดหน่อยค่ะ
อ๋อเก้าต่อห้าไม่ยอมโอ้โห อ๋อเก้านะไหวไหมครับ ไหวนะเพื่อเจ้าบ่าวของเรา วิพื้นเก้าครั้งไปไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด พอใจไหมครับ พอใจนะครับ ขาดได้ยัง ทำยังไงครับ อ่า รับต่อ อ่าเข้ามาเลยครับท่านเศรษฐีครับ ประตูอะไรครับ
ประตูห้องเชือดค่ะ
ประตูห้องเชื่อ ให้ท่านเศรษฐีก็ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ทำยังไงดีครับ
อยากดูเอวเจ้าบ่าวค่ะ
ให้ทำอะไรครับ
เอวจะเด้งหน่อยค่ะ
ทำให้ดูหน่อย จะให้เจ้าบ่าวทำเอวสะเด้งทำให้ดูหน่อย หนึ่งสองสาม เจ้าบ่าวทำให้เตรียมตัว นะเอาเนี่ยเต่างอยดีกว่าเตรียมตัว ตาเต่างอยเหรอคอยอายเต่างอยเหรอคอยอายเต่างอยเหรอคอยอายเต่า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 เออเต่างอยเต่างอยเต่างอยเต่าเต่าเต่างอยเดินลังเดินเดินเดินลังเดิน พอใจไหม อยากดูเอวเพื่อนเจ้าบ่าว อ่า คนไหนคนนี้นะอ่าเจ้าประจำน้องแม็กน้องแม็ก ขอดูเอวน้องแม็กตาเต้างอยเหรอคอยอายเต้างอยเหรอคอยอายเต้างอยเหรอคอยอายเต้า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  เต้างอยเต้างอยเต้างอยเต้าเต้าเต้างอยเดินลังเดินเดินเดินลังเดิน ชอบไหมเอ้ยพอใจไหม
พึงพอใจค่ะ
พอใจนะบ้าสอง ประตูอะไรครับ ประตูอะไรครับ
ดูความรักค่ะ
ประตูความรักให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหมครับ
ยัง
ทำไงครับ อ่าต้องทำไงครับ
อ่าภาษาภาษาผู้ชาย
ให้ท่องคาถาบูชาเมียอ่าเจ้าบ่าวรับครับ เราหันหน้าไปหาเจ้าสาว เจ้าสาวฟังครับเตรียมตัวได้สองสาม
รักเมียเท่าชีวิตไม่เคยคิดเอียงไปไหนเพราะรักเมียยิ่งกว่าใครจงจำไว้อย่าเถียงเมีย
เฮ้ย แค่นี้ทำไมสั้นจังอ่ะ มีเท่านี้เลยเหรอ อ้าวอย่างสั้นอย่างย่อเหรอ
รักเมียเท่าชีวิตไม่เคยคิดเอียงไปไหนเพราะรักเมียยิ่งกว่าใครจงจำไว้อย่าเถียงเมีย
ชาติหน้าเกิดฉันใดจงจำไว้ ไม่กล้าออกไป อ่าเดี๋ยวขอขอทำสลากิโยทำให้น้อง สลากิโยเจ้าสาวตอบด้วยทำสลากิโยตอบเลยช่างภาพไปเลยภาพหนึ่งสองสามสลากิโย อ่าเรียบร้อยนี้ครับ เราเคลียร์กล้วยอ้อยเรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้เราไม่มีพิธีสงฆ์นะครับแต่เราได้พาคู่บ่าวสาวได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมฉันทำกุศลร่วมกันเด็ดดอกไม้ร่วมต้นที่หน้าที่นี่ถือเปรียบเหมือนบ้านเจ้าสาวนะครับคู่บ่าวสาวก็ตักบาตรข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นการเติมบุญกุศลนะครับอธิษฐานขอให้ได้เกิดมาคู่กันอีกครั้งในชาติหน้านะครับหลังจากที่ชาติที่แล้วอธิษฐานชาตินี้จึงได้สมปรารถนาได้มาครองคู่กันนะครับต่อไปนะครับแห่ขันหมากก็เจ้าบ่าวก็เรียบร้อยแล้วนะครับขันหมากของบริวารขันหมากและญาติทุกท่านฝ่ายเจ้าบ่าวฝ่ายเจ้าสาวก็นั่งเรียบร้อยแล้วผมขอแนะนำตัวผมชื่อพุทธวงศ์ครับหรือเอลวิสครับท่านขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ พิธีมงคลสมรสวันนี้ทางสโมสรตำรวจน้ำกับนายนะครับได้รับเกียรติจากคู่บ่าวสาวบอกว่าจัดงานให้หน่อยทางทีมงาน organize ของน้ำนายก็ยินดีนะครับจัดให้แบบประเพณีไทยวันนี้ประเพณีภาคกลางผสมภาคอีสานนะครับก็จะเริ่มต่อไปนี้เป็นฉากที่สองการสู่ขอและมั่นในฉากนี้คู่บ่าวสาวเป็นว่าที่คู่มั่นอีกสักครู่พอมั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลายเป็นคู่มั่นคู่หมายมั่นมีสองความหมายครับความหมายแรกก็คือจองเอาไว้อ่าเดี๋ยวพอมั่นแล้วสวมแหวนมั่นแล้ว พอที่ใครเห็นว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวมแหวนมั่นแล้วก็รู้เลยมีคนจองแล้ว อีกความหมายหนึ่งก็คือมั่นใจอ่า นะครับเจ้าบ่าวมั่นใจเจ้าสาวเจ้าสาวมั่นใจในตัวเจ้าบ่าวนะครับตอนนี้จะขอเริ่มพิธีสู่ขอและมั่น หน้าบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ขอเรียนเชิญท่านประธานพิธีฝ่ายเจ้าบ่าวขอเชิญท่านประธานพิธีฝ่ายเจ้าสาวขึ้นเวทีครับปรบมือให้กับท่านประธานครับ เชิญครับ คุณแม่ เจ้าบ่าวคุณพ่อคุณพ่อขึ้นไหวไหม อ่ะขึ้นเลยครับประคองพ่อขึ้นหน่อยเจ้าบ่าวประคองพ่อขึ้นหน่อยจ้ะ ตอนนี้เป็นคุณแม่เจ้าสาวคุณพ่อเจ้าสาวอ่ะประธานรูปอีกท่านหนึ่งก็คือ คุณแม่บุญมากใช่ไหมนะครับ ถอดแมสอ่า ครับจัดเสื้อผ้าให้สวยงาม ขอเชิญช่างภาพเก็บภาพแรกเลยครับท่านครับยิ้มให้กล้องครับ
ขอมองในกล้องนี้นะครับขอรอยยิ้มนิดนึงครับ หนึ่งสองสาม
อ่าตอนนี้ท่านประธานพิธีทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายขอเบาเสียงหน่อยนะ เบาเพลงเลยครับ อ่าครับท่านประธานพิธีทั้งสองฝ่ายขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอภาพประวัติศาสตร์ท่านประธานพิธีทั้งสองฝ่ายหันมาสวัสดีกันเป็นทางการครับสวัสดีกันครับแชร์ อ่านะครับวันนี้เราเน้นเรื่องภาพนะครับ สิ่งที่เหลืออยู่หลังจากงานเสร็จแล้วก็คือรูปภาพเราไม่สามารถจัดงาน
จะเป็นอะไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนรักหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล
เจ้าบ่าวเจ้าสาวหยุดค้างนิดนึง
ฉันได้
เจ้าสาวอยู่อยู่ข้างนี้ครับ
คิดถึงแต่
เจ้าสาวมาอยู่ข้างนี้ครับ
และในตอนนี้
อ่า
ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็น
อ่าเชิญครับ
ว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรัก
เจ้าสาวนั่งก่อนครับ ซึ้งไหมครับ ซึ้งไหม ประทับใจไหม อยากเห็นภาพประทับใจไหม ทำอะไรดี อะไรนะ จบเลยเหรอเดี๋ยวไว้ตอนนี้ฉลองเปลี่ยนชุดนะตอนนี้ชุดไทยขอเป็นหอมแก้ ก็พอนะ อ่า เจ้าบ่าวครับ ญาติญาติเพื่อนๆอยากเห็นหอมแก้ม หนึ่ง สองสาม เอ้ กี่ข้างกี่ข้าง สองข้างหนึ่งสองสามเอ้เจ้าสาวเอาคืนไหม หนึ่งสองสาม เอ้อีกข้างหนึ่ง เอ้ปรบมือครับ ผู้บ่าวสาวมอบภาพประทับใจให้ทุกท่านรับชมนะครับลำดับต่อไปครับผู้บ่าวสาวจะช่วยกันห่อเงินมงคล แล้วก็มอบให้กับคุณแม่เจ้าสาวนะคุณแม่ครับหยิบห่อเงินห่อทองครับขึ้นบ่าให้หน่อยครับท่านทำท่าจะเอาเงินไปเก็บในเซฟโอ้แต่มันหนักลุกไม่ขึ้นครับท่านเอาลงให้แม่หน่อยโอ้ยเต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 โอ้ยเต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 แม่แม่ แม่ครับขอเชิญกลับขึ้นเลยที ผมจะขอสามเก้าแม่แถม อ่ากลับขึ้นบนเวทีครับ เอาละครับ มอบเงินมงคลเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นภาพสุดท้ายแล้วครับของพิธีสู่ขอและมั่นผู้บ่าวสาวครับโชว์แหวนมั่นเอามือมาติดกัน หันหน้าไปหาช่างภาพ ภาพสุดท้ายแล้วครับอ่ะยกมือขึ้นมาเลยครับอ่าเอาติดกันนะติดกันคุณแม่โชว์เงินมงคลทุกท่านครับ จัดเสื้อผ้าสวยงามภาพสุดท้ายแล้วเชิญช่างภาพครับ ตอนนี้ผู้บ่าวสาวของเรานะครับ เตรียมตัวครับพ่อพ่อนั่งก่อนนะพ่อนั่งรอก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะได้กล่าวเปิดพิธีนะครับ น้องน้องเพื่อนที่ช่วยงานเดี๋ยวเดี๋ยวทำตามที่บอกนะครับณ วันนี้ได้เวลาเป็นมงคลเลิกแล้วครับขอเริ่มพิธีรับไหว้นะครับลำดับแรกขอเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นเวทีครับปรบมือให้บ่าวสาวครับ จูงมือกันครับจูงมือกันไปข้างหน้า จะได้ภาพกระนุ้งกระดิ่ง อ่าเจ้าบ่าวประคองให้น้องนั่งก่อนน้องนั่งข้างนอกครับเจ้าบ่าวนั่งข้างในครับ จัดเสื้อผ้าให้สวยงามครับ อ่า เอาละครับ ลำดับแรกเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่คู่บ่าวสาวขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวครับเรียนเชิญคุณพ่ออุทัยและคุณแม่ตวนที่ที่จะขึ้นเวทีครับปรบมือให้คุณพ่อคุณแม่หน่อยครับคุณพ่อแม่แม่ทางนี้ครับท่านผู้ใหญ่นั่งข้างนี้เลยครับไม่ต้องถอดรองเท้าครับ ขึ้นไปเลยครับไม่ต้องถอดรองเท้าคุณพ่อนั่งข้างในจ้ะ อ่าคุณแม่นั่งติดพ่อ อ่าแล้วครับคู่บ่าวสาวครับส่งพานไหว้ครับเจ้าสาวต่อแขนต่อศอกคุณพ่อคุณแม่จับพานไหว้ครับ รับการไหว้จากคุณทีมงานพร้อมนะครับ ผู้บ่าวสาวพร้อมนะครับท่านประธานพิธีพร้อมนะครับญาติญาติขึ้นมาแล้วนะครับ จะกล่าวเปิดงานแล้วครับณวันนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วครับขอเริ่มพิธีอวยพรบ่าวสาวโดยการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ประสาทพรหรือหลั่งน้ำสังอวยพร ลำดับแรกขอเชิญคู่บ่าวสาวนั่งที่ต่างครับปรบมือให้บ่าวสาวครับ เราจะได้ภาพเจ้าบ่าวดูแล take care เจ้าสาว ลองขยับเก้าอี้นะครับว่าแขนยื่นมาพอดีพาน รับน้ำไหมครับลองขยับเก้าอี้ดูครับ นั่งให้สบาย อ่าเรียบร้อยครับลำดับต่อไปครับเพื่อเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่คู่บ่าวสาวยืนข้างหลังครับ คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวยืนข้างตักข้างเจ้าสาวคุณพ่อแม่เจ้าสาวยืนข้างหลังเจ้าบ่าว แป๊บหนึ่งครับ อ่าแล้วรอ อ่า เอาละครับเพื่อเป็นเกียรติแก่คู่บ่าวสาวคุณพ่อแม่ครับจับมาลัยครับแล้ว คล้องจับด้านหลังให้คู่บ่าวสาวแล้วจับค้างไว้ยิ้มให้กล้องอ่า คล้องเลยครับคล้องให้เจ้าบ่าวแล้วก็ยิ้มให้กล้องจับค้างไว้คู่บ่าวสาวขอบคุณพนมมือขอบคุณท่านแล้วก็ยิ้ม ยิ้มให้กล้องอย่าก้มหน้าครับเงยหน้าไปตลอด
พ่อขอมองครับหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม
อ่าเป็นไปไหนจ๊ะ คนละกรรมจ้ะ เดี๋ยวโยน
โอเค
คู่บ่าวสาวพนมมือรับพรครับ
โอเคพร้อมนะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสามครับ โอเคครับ
<laughs> เรียบร้อยครับอ่าผมขอปิดกล้องครับท่าน อ่าแม่แม่มองกล้องแม่มองกล้อง เอาละครับพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวเจ้าบ่าวคือน้องกระแตน้องเจ้าสาวก็คือน้องลูกแก้วนะครับในวันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยรุ่ล่วงราบรื่นไปด้วยดีครับในฉากเดียวคือฉากงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสนะครับผมเอวิสครับเป็นผู้ดำเนินพิธีในวันนี้หากพูดอะไรผิดพลาดไปขออภัยเป็นณที่นี้ด้วยครับขอให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุขชีวิตตลอดไปครับขอจงได้รับพรหกประการอายุวันนะสุขาภละปฏิภาณธนาธนสารสมบัติครับขอให้มีทายาทเป็นอภิชาตบุตรครับขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวใหม่ครับ เรียบร้อยแล้วเอาละครับท่านผู้เกียรติทุกท่านครับพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาว น้องกระแตและ น้องลูกแก้วนะครับก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยรุ่ล่วงราบรื่นไปด้วยดีนะครับประเพณีไทยนะวันนี้ผสมแบบอีสานนะครับตั้งแต่แห่ขันหมากมาพิธีหมั้นพิธีบายศรีสู่ขวัญรับไหว้หลังน้ำ คำอวยพรและส่งตัวบ่าวสาวเข้าเข้าหอนะครับ ตอนนี้คู่บ่าวสาวได้เป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามประเพณีเรียบร้อยแล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวครับ ผมผู้ดูนะครับพี่เอลวิสครับท่านรับหน้าที่เป็นนายพิธีดูแลงานพิธีวันนี้ครับผู้ราศีภาพเข้าไปขอไปมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ